สวัสดีครับ ลงปลาครับผม ลงปลาสามหมู่บ้าน กองเชียร์ท่านผู้ชมครับ หมู่บ้านบางหน่อยครับผม
แจกหลายทางยากปลา
บัตรละร้อยครับผมบัตร จำกะร้อยจันมีพื้นเดียว
ไปฟังพุ้น
ฮะ
ไปฟังพุ้น
เออไปจับปลามาก่อนเดี๋ยวจะไป
ไปใส่เพิ่นเนี่ยไปใส่เพิ่นจ่อๆได้ไหม
ว่า
เห็นว่า เอาเครื่องกันเดี๋ยวมันสุ่มเท่านั้นเดี๋ยว ตัวงามเลย
ครับ
บ้านจินตนาที่ใส่ป่ะ
พอชี้เตอครับผม ไผก็
จินตนาปินนาถาไหม อุทัยจินตนาว่าอุทัยแต่
นี่บ่
ไล่ตีมันก่อน
ไปยังดองแหวกัน
นี่ก็ได้3ตัว
โอ้ยไผแล้วเห็นแล้วน่ะ
มันแหกบ่กล้าใบของเพิ่นแห้ง
เดี๋ยวมื้อลงอ้างหวยพักน้ำเด้อ
เดี๋ยวรอลุ้นครับผม
ไม่เห็นเจอดิ
ได้บ่
เขามีเขาเด้อ นั่นละพวกเขา
มันเป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเหรอว่าหันมันดอง
เอาเปรี้ยวก็มาพ่อจะแห่ไว้เจอเดี๋ยววะ
เอาพ่อทักพ่อว่ะ ปลาก็ขึ้นอยู่หันอยู่
เอาแห่บังลึงเอาไว้
เนี่ยพ่อทักไพ่พุ่นอ่ะ
โอ้ยไผ่ขี้กลม ก็ได้ปลาเลยเลย
ไหนบ่ได้ปลาเอาเบิ่งดู เว้ย ไหนบ่ได้ปลา ไอ้ <laughs> บ่ได้ปลา
ก็ว่าคุ้มละร้อยเดียว
ปลาตะเพียน
นั่นไหนบอกกันแล้วมันจะเป็นปลาตะเพียนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลง มันชื่อว่า เดี๋ยวชื่อเดี๋ยวน้ำลงเดี๋ยวลง
จ้า
เสียค่าบัตร
ค่าบัตรเท่าไหร่ เอาจัดให้นี่ยากยังได้เงินกินตลาเออมา
ไอ้ยะเลย อุ้ยจังครับเซียนป่า
จ้าเออพี่ที่ชื่อไว้ลูกชายล่ะจากประเทศนอก เอาไปสั่งรถเอาเบิดนี่ล่ะเท่าไหร่จักบาท
อยู่ใส่ ว่าเอาเบิดเจ้าเลยพูดเลยเอาไปกินอยู่ใส่
โอ้ยตายแล้วกูบัดนี้เอาเท่าไหร่เอา เออจ้าพี่
อยู่ใส่หรอ
อันไหน
เรา
นานี้ซื้อมาแล้วพูดไปกินเลยอาย
ไป
กองด้วยกันเลยไป จัดจัดแงไปเก็บโลกเอาเพราะว่าให้ลูกกิน
นี่แล้วอัน นี่ก็หนาวเนาะ
เทียนบอลเหรอเทียนน่ะ
จ้า
มันใจแล้ว
ใจเลยเรียบร้อยแล้วพี่จ๋าโอ้ยไงพูด
ลาไม่อยู่ ว่าจัง มันก็งุ่มเนาะมั่งแม่ชื่ออันนี้ชื่อ กูนี่งุ่มเป็นหนังเพิ่นอ่ะ
ของแท้เนาะ
โอ้แซ่บเลยตุ้มจี้ก็ได้
ยังไม่ได้กับ2 โลก็ได้เอาโลดแล้วว่าเจ้าจะไปกินน้ำ
บ่ว่าดอกเดี๋ยว
ได้เพราะว่ากูจะไปกินน้ำ
กูยังมีหมองเอาอีกหมองหนึงป๊าดบ้านกูเอาในรถ10 ล้อหนึง หากินเรียบเลย อุ้ยบ่ใช่หรอกว่านี่
ตัวงามตัวงามบ่ปล่อย
ตัวน้อยเด้อนะ
ทำนั่นก็เอาใส่ช่างไว้ ไปโยนกินตัวไว้
โอ้ยลืมข่อยลืมเอาถุงมาว่าตัวใดบ่ได้ใส่ ใส่ให้ข่อย ถุงให้ข่อยไว้ให้
นี่คนมาเบิ่งนี่ดิ เอาอยู่คือว่ามาลงมือนี่ คือว่าปลาตัวน้อยนะ
เขาทีมงานลูกแม่น้ำอิงนู่น ทีมงานแม่น้ำอิง
อันนี้ก็ซ้ำปลาขังไว้สามแคบเนาะ ซ้ำปลาขังไว้
มันบ่เซียนบ่ได้เอาอันนี้สอนลูกบวนหันลุยอยู่นั่น
ข้างหลังน่ะ
ดึกไปทางนั้นนะ บวนหันลุยอยู่หันไหม
ไอ้คือหมันเดี๋ยววะ
แต่วันเลยสิได้หลาย
แม่น ไม่ว่าได้สุบาทเดียวนี่มัน นานเห็นว่าหาดางมันแล้ว
เราไล่พุ่นแล้วก็ออกมาเอาน้ำตีนมัน
เราหมดแล้ว
เอาเข้าเลยดิ เฮ็ดใจเย็นเอาอยู่หั่นน่ะ เอาบาทเดียวพอ บ่ต้องเอาหลายหม่อง
เซียนปลาบ่อเนาะ นี่ว่าไง
<laughs> เซียนปลาบ่อ
ไปก็ซื้อแล้ว 300 เนี่ย
เจ้าบอกตัก เจ้าตักน้ำยังไปต้มปลาแต่
นึกว่ามันตายมันถูกมันปลาแล้ว
มันตอน 6 โมงกูสิได้หว่านหรือ สารด่างใหม่ได้เลย บักเงี้ยหน่อยตายยังไง ไม่จิกเลยเหรอ
ซื้อบัตร
คือบ่ลงเหรอ
ซื้อบัตรเลยเด้อ
80 บาทเนาะ บ่ฮอด หาแต่มื้อเช้าเลยนะ มื้อเช้าได้ 60 ขายเห็ด ขายเห็ดมาซื้อบัตรเนาะ กระซ่านั่นนี่ได้ 60 บาท
เฮ็ดหยัง
บ่ได้บ่เลย
ปลามีอยู่
ได้คนละสอบกระสอบแล้วปลานิล
ฮะ
ได้คนละกระสอบแล้ว
กระสอบ
เออ เมื่อของ
คือบ่ลงอะ คือบ่ลง
เอ้ย ลูกแม่น้ำอิงมาลงแม่น้ำบ่อยังไง
คัน
แม่น้ำอิงลงแม่น้ำบ่อบ่ได้ มันสิตายติ
แม่น
โอ้ เลือดไหลแต่เสางุ้มหอยไปทั่วราชอาณาจักรตัว
พุ้นน่ะ หวานอ้วนดีกว่าพุ้นน่ะ
น้ำก็หมุนเลย
ปลานิลเน้นเนาะ
บ่ วังหนึ่งมันอ้วนอยู่มุมเนี่ย สวนว่าเรามุมหลังไอ้เสา
โอ้ยนี่
เออ
คันเอาฮอดค่ำนี่ได้เบิด คือบ่ลงเหรอ ปลานิลตัวใหญ่บ่อ้วนบ่
มาบ่ทันเขาเจ้า
โอ้ย บ้านฮอดอยู่กู นี่ 60 บาทแล้วเนาะ
บ่ขอลง
เอ้า
เออ บ้าน
พ่อปลาเด้ พ่อปลาเด้ ส่งกัน
ว่าสิอัน เอาเปรียบเพิ่นก็สิว่าอีกแล้ว
เรื่องเที่ยงบางอย่าง
ยังหมุนเลย
เห็นบ่ ปลดปลาอีหลีตัวนี้ ปลายังกัน
ตะเพียน
ปลาตะเพียน
ถ้าดึงโคเอาซื้อนั่นบ่ว่า